เราไปดูตัวอย่างที่ สิบแปด ให้หาค่าการจัดหมู่ต่อไปนี้ C ยี่สิบสอง แปลว่าของทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น เลือกมา สอง ชิ้น นะครับ ก็เป็น ยี่สิบ แฟก ส่วน ยี่สิบ ลบ สอง แฟก คูณ สอง แฟก เท่ากับ ยี่สิบ แฟก ส่วน ยี่สิบ ลบ สอง ก็เป็น สิบแปด แฟก คูณ สอง แฟก ก็กระจายตัวนี้ออกมา ยี่สิบ คูณ สิบเก้า คูณ สิบแปด แฟก ส่วนด้วย สิบแปด แฟก คูณ สอง คูณ หนึ่ง สิบแปด แฟก ตัด สิบแปด แฟก สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง สิบ เป็น ยี่สิบ ก็เหลือแค่ สิบ คูณกับ สิบเก้า สิบ คูณ สิบเก้า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จบ นะครับ นี่คือ C ยี่สิบสอง ต่อไป C ยี่สิบ สิบแปด ก็ ยี่สิบ แฟก เหมือนเดิม ส่วนด้วย ยี่สิบ ลบ สิบแปด แฟก คูณ สิบแปด แฟก จะได้เป็น ยี่สิบ แฟก ยี่สิบ ลบ สิบแปด ก็เหลือ สอง แฟก คูณ สิบแปด แฟก กระจาย ยี่สิบ ออกไป คูณ สิบแปด แฟก ส่วนด้วย สอง แฟก ก็มีค่าเป็น สอง คูณ หนึ่ง ส่วน สิบแปด แฟก ไม่ต้องทำอะไร เพราะเราเอาไว้ตัด สิบแปด แฟก ตัด สิบแปด แฟก สอง หนึ่ง เป็น สอง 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 อ่า สอง สิบ เป็น ยี่สิบ ก็เหลือ สิบ คูณ สิบเก้า เช่นกัน ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เช่นเดิมนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่า C ยี่สิบสอง กับ C ยี่สิบ สิบแปด มีค่าเท่ากัน ต่อไป C ห้าหนึ่ง ก็เป็น ห้า แฟก ส่วน ห้า ลบ หนึ่ง แฟก แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง แฟก ก็เป็น ห้า แฟก ส่วน ห้า ลบ หนึ่ง ก็เป็น สี่ แฟก คูณ หนึ่ง หนึ่ง แฟก เป็น หนึ่ง นะครับ ก็กระจาย ห้า เข้าไป ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ อ่า ตัวนี้คูณถึงแค่ สี่ แฟก พอ เพราะว่าตัดกับ สี่ แฟก ข้างล่าง คูณ หนึ่ง ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เพราะมีค่าเท่าเดิม สี่ แฟก ตัด สี่ แฟก เพราะนั้นก็เหลือเป็น ห้า ส่วน หนึ่ง ก็ตอบ ห้า นะครับ ลองทำดูที่ สิบสี่ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดู หนึ่ง ข้อนะครับ ส่วนอีก สาม ข้อให้พวกเราทำเองนะครับ ข้อ หนึ่ง C สิบ สิบ C สิบ สิบ ก็ได้เป็น สิบ แฟก ส่วน สิบ ลบ สิบ แฟก แล้วก็คูณด้วย สิบ แฟกอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็กลายเป็น สิบ แฟกส่วน สิบลบสิบ คือ ศูนย์ แฟก คูณ สิบ แฟก สิบ แฟกตัด สิบ แฟก ศูนย์ แฟกมีค่าเป็น หนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่ง ส่วนหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่าง หนึ่ง ข้อ อีก สาม ข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ